นี่คือข้อสอบวันน็ตปีนี้ค่ะเป็นคุณคุณจะเลือกตอบข้อไหน แต่ไม่รู้ลึกค่ะเอาคะแนนเกทเน็ตบวกคะแนนม6แล้วก็ลบด้วยคะแน ah นม6โคตหุ่นวายเลยอ่ะพี่แบบจะเปลี่ยนอะไรตลอดเวลาก็ไม่รู้แล้วแบบเราก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าจะต้องแบบเตรียมตัวแบบไหนหรือยังไงเลยอะ่ะโคตรเซ็งเลยอ่ะพี่มันก็ดีตรงที่ให้โอกาสเราได้หลายครั้งแบบแก้ตัวได้อะไรแบบนี้ค่ะน่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนมากววันนี้ คือน,นักเรียนจะได้มองออกมากกว่าน,นี้พี่ออกมาอย่างนี้คนที่เสียหายกับน,นักเรียนนะครับพี่บ่นทุกคนไม่มีใครไม่บ่นนะพี่แต่แค่เวลาบน่นเออผู้ขุอย่างนั้นไม่มีใครอะออกแล้วก็ออกแล้วเราล่ะเออมันมีหลายระบบแล้วก็กับทดลองไปเรื่อยอ่ะระบบนี้ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้นะครับบางที ตัวนักเรียนก็อาจจะรู้แต่ผู้ปกครองทีก็ไม่รู้ตามไม่ทันมันสอบไปงั้นนะครับมันไม่ได้วัดว่าเด็กอ่ะมันชอบสิ่งนี้หรือเปล่าเขาสอบโอเนตแย่แต yeah. ่บ,บ้านเล็กกาเขาไม่เคยมาสอบเองเขาไม่เคยมาทำเองแล้วอย่างนี้จะให้เด็กทำไงครับตาย น้องผมนี่ก็ไม่รู้จะเรียนอะไรก็ทำยังไงได้เปลี่ยนเขาไปเปลี่ยนนึกอะไรได้อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเด็กจะสอบเ้างงไปหมดว่าจะเอาอยัางไงเปลี่ยนบ่อยยิ่งกว่ารัฐบาลคือเด็กควรจะมีความรู้ไม่ใช่วางคนละยุคตอบอะมันไม่มีที่เรียนเขาดิออกข้อสอบเนี่ยเอาเวลาไปจัดการลูกโป้ในสภาดีกว่าคุณต้องการทําให้เยาวชนของชาติเนี่ยขึ้นไปเป็นอะไรยายเขามีความรู้เรื่องอะไรบ้าง อยากให้เยาวชนตอนนี้โตขึ้นไปไปพัฒนาประเทศอะด้วยอะไรด้วยความรู้ที่อยู่ในตำราเรียนหรือความรู้ที่เก็บเกี่ยวจากประสบการณ์รอบตัวข้อสอบแม่งถามว่าถ้าเกิดอารมณ์ทางเพศอ่ะจะทำยังไงและแม่งเฉลยว่าอะไรหรปะต้องปรึกษาครอบครัวและหนูไม่เข้าใจว่า าหนูอะ่ะเกิดอารมณ์ทางเพศทุกๆครั้งอะ่ะหนูต้องไม่ป,ปรึกษาครอบครัวทุกครั้งเลยเหรอคืออะเออไม่เข้าใจไงคะว่าที่เสียเงินเรียนอยู่ทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อใช้ในชีวิตปะใช่คะ่ะแล้วคือถ้าเราเรียนกันคขาตามหลักสูตรแล้วอะ่ะเอาไปทําอะไรคะมันต้องกินได้ปะคือหนูว่านะหลักสูตรการเรียนการสอนที่ดีแล้วเนี่ยมันควรที่จะแบบเอามาใช้ในชีวิตจริงของเราได้อไม่ใช่แบบเอาไปใช้ในโลกหนา้าสุดท้ายแล้วผลกระทบตกที่ใครอ่ะคือแบบหนูอนาคตของชาติอ่ะที่แบบคนตัวที่แบบตกที่หนูอ่ะ มันบอกได้เลยป่ะพี่เข้าใจเด็กอะ่ะว่าแต่ละวันอะ่ะเด็กมันต้องทําอะไรบ้างอะ่ะคือเด็กในประเทศไทยทุกคนมันไม่ได้เป็นอัจฉริยะถูกป่ะพี่ตกโลงี่เปเลือกสอบข้อ3เป็นข้อนข้อไหนคะเขาเฉลยข้อนี้คะ่ะ ถ้าหนุ่คือจะเลือบบนี